Smile, swing, sister, statistic, surprise, service.
Skyline.
เอาเอาเอา
ผมสกายไลน์สกายไลน์สกาย
เอา
ในตัดเหลืองในตัดเหลือง ไปแล้วไปแล้วกูมาแล้วเอง แซง
เฮ้ย
แซงแม่ง เยอะๆแหละดีแล้ว
ใครออกดิสไป
ใครออกดิสวะ
มันพี่โจอะ
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
เออชนต้นไม้ดับ
ตบหัวทิ่มเลย
<laughs>
ออกไปเลยไปเลย
เข้าเข้าออกออกตบหัวทิ่ม
เข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออก
ยื่นยื่นหัวมาเดี๋ยวเดี๋ยวตบตบแบบ ไม่เลี้ยงเลย
<laughs> จบแล้ว
<laughs>
<laughs>
และและรถแม่งก็ไม่ซ่อมให้ด้วย
ซ่อมอะไรไม่ซ่อม เกมนี้รถซ่อมคืออะไรไม่รู้จัก
โอ้มึงบอกไม่ซ่อมรถกูนี้บุบกูบุบทุกส่วนของรถเลย
<laughs> เยินเลยเยอะ <laughs> ไปแล้วหลบดิ
ลบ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 
ไปแล้วที่หนึ่งแล้วโอ้โอ้ยเลยอุ้ย
ชินโน โอติดดิน
ลบลบ
ไปจน
น่ะโอ
ลบลบ
อีกรถ้แตก
หลบดิปาหลบดิหลบดิ
โอ้
โห
หลบดิอ๋อ อ๋อ
ขาแตก
เอาอะไรวะนั่นน่ะเอาเอามีคน
เล็งดีๆเล็งดีๆยิงเลย
ยิงแล้ว
อุ้ยอะไรวะเนี่ย สาม
หมดสนามไปเลยกู
หลบหลบหลบโอ้ ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
เออทำไมมันเลี้ยวเงี้ย
เบิร์นเบิร์น
บินบินไปไหนแล้ว
ปู
ทำไมมันเลี้ยวอย่างนี้
นไปแล้ว
โอ้
บินไปไหนครับเนี่ย หลบนี่ปังยัก
เบรก
ลบลบลบ
เบรก
ปากไม่หลบอ่ะโอ้จบแล้ว
เบรก
ขับขับธรรมดาก่อนขับธรรมดา
โอ้
ขับธรรมดาขับธรรมดาไม่ได้แล้ว โอ
ไปเลยไปแล้วโอ้โห
้ เบรกเบรก
โอ้โห
ลบลบลบ
ไปแล้ว
เลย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 
เอ้ยคนข้างหน้าเกะกะว่ะคนข้างหน้าเกะกะว่ะ ปากไม่เกะกะว่ะโอ้ยเลย โอ
สวย้
หลบหลบชิ้นหลบหลบหลบ
ลบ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 
หลบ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 คนคนมันแรงรถมันแรงโอ้ยไปแล้ว
ลบลบ
สกายไลน์ผมสกายไลน์สกายไลน์สกายไลน์ถอยถอยถอยสกายไลน์มา
เอาเอาเอา เอา
พัง พัง
แตกแตก
ผมกระโดด
อะไรวะตามหลังผมมาเนี่ย เฮ้ยหลบโอ้ยโอ้ยลูกพี่อยู่
นี่ไง นี่ไง
โอ
จบแล้ว
นี่ไง้ นี่ไง
ไปแล้วไปแล้ว มีคนแซงมีคนแซงมีคนแซงมีคนโกงมีคนโกงมาชนผม
เอกบอกอะไรครับเนี่ย
เออชนชน เอ็น พี ซี
โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่ชน เอ็น พีซี
what what the ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไม่สนไม่สนโอ้นโอ้น
ลอยลอย
อุ้ยไปแล้วรถลอยรถลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครบินขึ้นฟ้าวะน่ะรถใครบินขึ้นฟ้าหมุนติ้ว
ไปแล้ว อาเอง
มีคนบินขึ้นฟ้า
เลย เวียนรถใครบินขึ้นฟ้าไม่รู้
อาเอง
เฮ้ยยาชิน
หลบหลบหลบ
เออ
ดิฟดิฟมันดิฟ
หลบหนีหลบหนีหลบ
ไปแล้ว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  โอ้ย
พังเลยกู
มาแล้วจ้า เฮ้ยสวัสดีเอกเอื้อ
โอ้
เอื้อปิน
มา
ไอ้ขอบ
ไปแล้วบิน
ปาร์คอะไรของปาร์ควะเนี่ย
เฮ้ยทำไมรถไปงั้นน่ะ
เออ
นั่นน่ะสิ
บิน
โอ้ ชิน
เออ
โอ้ความเลย
อย่ากดเดตันเหลืองเด็ดขาด
นายตันเหลืองกูมาแล้ว
<laughs>
ปิ้วปิ้วอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยว
ในตันเหลืองเรามาแล้ว ในตันเหลืองเรา
ตอนนี้ท่านเหลืองเท่ากับหายนะดูดิขึ้นสะพานเลย
เฮ้ย ในตันเหลืองว้าว
พี่จะหนียังไงเนี่ย
อย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเอาปินเอาปิน
หนึ่งที่หนึ่งมาที่หนึ่งมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วที่หนึ่งโอ้ยอดอดผมอด แล้วหลบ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 
อ้าวตำรวจโดนว่ะ ตำรวจโดนเล่นว่ะ
สกายไลน์กำลังฉายแสงเอาวุ่น เลย
อยู่ตรงนี้
เออ
ฉันพร้อมก้าวไป
อุ้ย
เฮ้ยมันมีคนชาร์จพลังมันมี
ลอย
วิ่ง
คนชาร์จพลังหลังผม
โอ้ยความ หมุนมันตีลังกาเลย ไม่ไหวแล้วเว้ย พุ่งไปเลย พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยไม่ซ่อมไม่ซ่อม
เอออะไรรถเป็นไร
เดี๋ยวรถรถรถใครเนี่ย
รถใครอ่ะ <laughs>
อืม
เอาภาพมาร์กใหญ่เลย
อะไรวะนั่นน่ะเมื่อกี้
รถใครรถเนี่ยใครรถกับหัววะใครรถกับหัวรถเอกไม่ว่า
รถรถใคร
ใช่ไหม
รถใคร
ใครเอาแว่นแดงๆอ่ะ
เอารถกูดิรถกูกำหัวได้ไงเนาะ
เอา
<laughs>
ใช้ความมันนะ
รถคว่ำมีคนรถคว่ำ
อ่ะแล้วกูไปอยู่
อืมใครใครแม่งเลยวะหลบหน่อยพระเอกมา
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
โอ้โห
แล้ว
หลบหน่อย
ไหน
พระเอกมาแล้ว
หนึ่งเงินเดิมพันครับ
อือเฮ้ยรถเดารถเดา
รถเอ็นบีซีมาไง
รถเดารถเดาอย่ามายุ่งดิ
เอาไหม
โอ้โหลูกพี่
เออเออ
อะไรวะเราเอาน้ำมันเดาใส่ผมเอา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 เดาเดา
เดาเดาเดา เดาเดาเนี่ย เดา เดาเดา
ว้า
มีคนเผลอมีคนเผลอใช้ในตัดเหลือง
รถลอยพุ่งไป
ไอ้เหี้ยใน
ไปแล้ว
เลย
ตัดเหลืองในตัดเหลืองมารัวๆเลยกดไม่ได้
กดเดกดเดกดเด
กดตั้งเหี้ยเลยแล้ว
เอ้ยเอ้ยเลยเลยเลยเออ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เบิร์นครับเบิร์น
ลบลบ
เบิร์นเบิร์นก่อนเบิร์นโอ้ยคนจะ
หลบหลบเด้าเด้าเด้า
ลบลบ
เบิร์น ไปแล้วไป
เด้าเด้าเด้า
เดามันจะเด้ามันจะเด้า
แล้วไปแล้วไปแล้วรถแรง
เด้าเด้า
ไปแล้วไปแล้ว
คุณไปไหนเนี่ย
โอ้ยเลย
โอ้ยไอ้ชนฉัน
เอือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอียงไปไหน
ไปแล้วไปแล้วกูมาแล้วเอง แสง
เฮ้ย
แสงแม่ง
มาไงเนี่ย
พุ่งในตัดเหลืองมา
เออ แล้วโดนชน
เอา ปากกู ปาก อะไรวะน่ะน้องจินโน
แล้ว
เอากับผมเหรอ
ชิบหายแล้วมีเนตัสเหลืองด้วยโอ้โหเนตัสเหลืองไปแล้วอ่ะ
ชินเอากับผมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอือ
ลอยไปไหนวะคนนั้นนะ
โอ้รถผมแรงกว่ารถผมแรงกว่า
ผมผม ผมลอยขึ้นไปบนไอ้จุด
รถผมแรงกว่า
ไม่ไหวแล้วแรงกว่า
รถผมแรงกว่า ไปไหนเนี่ย
อยู่ เอือ
อะไรของลูกพี่วะ ในตัดเหลืองอย่ากดไป เฮ้ย
เหี้ย
ค่อยๆไปไม่รีบ ในตัดเหลืองเหือ
เบรกยังไม่ได้ใช้เลย
เจอในเจอในตัดเหลืองเอือ ปูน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 มาแล้ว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 โอ้ย
เออโอ้ย
กดมาสักทีพี่
อืออืออือ
กดกดกด
เจ้าเจ้าจะรับรู้ถึงความสุข
ใครกดเมื่อกี้ใครกด
นี่แน่
เออ
อุ้ย
ลบเลยลบเลยลบ
ชนเหรอชนเหรอ
หลบหน่อยหลบ
เลย
อุ้ย
หน่อยอ้าว ใครปิ้นวะ
ชนเหรอ
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบ
ชนเหรอหืม
ลบ
ชนเหรอ
หน่อยหลบหน่อย
เลย
ชนนี่ไงอุ้ย
อะไรเนี่ยใครเนี่ย
ลบเลย
เอือ
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
เอือ
เลย
ชนเหรออู้
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยข้ามผ่านไปเลยกู
มีคนกินติดในตันเหลือง
เหมือน
ในตันเหลืองในตันเหลือง บินไปไหนเนี่ย พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยนั่นใคร
ข้ามชาติเลย
ปาเอง
เออเฮ้ยมันเลยโอ้โอ้ตายตาย
อะไรเนี่ย
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปไกลเตอร์
ไปเลยเลย
โอ้โน โอ้โน
เอา
โน ไปแล้ว
ชวนปาร์คแตกเข้าเส้นชัยเฉย
มันกดในตาตอนเลี้ยวไม่ได้
บินแล้ว
อย่าเช่นในตอนเลี้ยวนะจ๊ะหนูๆน้องๆ
มันเลี้ยวไม่ได้
ผม
เป็นการเป็นการชนะที่ปิดฉากด้วยดี
ผมไม่ได้ใช้ตอนเลี้ยวครับแต่ผมใช้ก่อนเลี้ยว
หนักกว่าตอนเลี้ยวอีก
น่าจะเท่าเดิม
ผมผมลอยขึ้นฟ้าแล้ว
กิ้ง
โอ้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 
กิ้ง
โอ้ยลอย
โคตรเจ๋ง
ไป
ว้าวว้าวโผล่มาจากไหนเนี่ย
นี่นี่มามาตรงนี้นี่มามาตรงผมอยู่นี่
โอ้ ความ เยี่ยม
อยู่บนฟ้าผมอยู่บนฟ้าแงนแงนดู
เหมือนไม่
ผมอยู่
ต้อง
ได้
ข้างบน
snapshot ไหนวะ
ผมอยู่ข้างบน ผมอยู่กลาง
โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วลูกพี่มาตรงผมดิ
เป็นพระเจ้าอยู่พระเจ้าอยู่บนฟ้าอยู่
ไหนวะ
เอาเอาเอาเมาส์
ไปขึ้นไง
โอ้นี่ไง
แหงนขึ้นไปข้างบน
อะไรกับมันวะ
เห็นปะ
เป็นพระเจ้าครับอยู่บนฟ้า
ซูมได้นะเอ้ยซูมไม่ได้แม่งติด เห็นยัง
เห็นแล้ว
ลองกระโดด
มันต้องลงด้านล่างปะถ้าถ้าอย่างนี้มันจะทิ้งลงนะ
ไปแล
กระโด้ด
ว
ไกลไหมแรงไหม
ไปแล้ว
ฟ้าไปหาลูกพี่โจ
เกินโอ้ยความ วิ่ โอ้ยอย่างสูงเลย โอ้ยชิน
แล้วถ้ามากดตรงนี้ล่ะ
อุ้ยอุ้ยตก map อุ้ยตก map ชินช่วยด้วยตก map
อ๋อกะกะ
ตก map ตก
กะกระโดด
map ตก map
กระโดดแบบหันหลังหรือเปล่า กระโดดกลับหรือเปล่า
ใช่ตก map แล้วอ่าช่วยด้วยแล้วผมจะไปยังไงเนี่ยผมตก
แล้วไปแล้วไปแล้ว
map ไปแล้ว
เออ
ปาทาเวล
เออ
แล้ว
อาจ้า <laughs> อุ้ยกลับบ้านเลย